Click คลิกสุขภาพ สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสาระดีๆ ที่นี่คลิกสุขภาพค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนี้คุณแม่ยุคใหม่ต้องทำงานนอกบ้าน แต่ต้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ จะมีวิธีการอย่างไรนั้น วันนี้คลิกสุขภาพจะนำทุกท่านไปพบกับคุณแม่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่มีความตั้งใจในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แต่ต้องทำงานนอกบ้าน เขาจะมีวิธีการอย่างไรนั้น เราตามไปดูกันเลยค่ะ การเก็บถนอมน้ำนมแม่ หนึ่ง เมื่อเก็บน้ำนมเสร็จ ควรปิดภาชนะให้มิดชิด เขียนวันที่ เวลาที่ข้างขวดหรือถุง และแช่เย็นในตู้เย็นทันที สอง น้ำนมที่ไม่ได้ใช้ภายในสองวัน ควรเก็บในช่องแช่แข็ง ไม่ควรเก็บที่ประตูตู้เย็น เพราะอุณหภูมิจะไม่คงที่ สาม การเก็บน้ำนมส่งกลับบ้าน ต้องเก็บนมในกระติกน้ำแข็ง ระยะเวลาการเก็บรักษาน้ำนมแม่ ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เก็บได้นาน สี่ ชั่วโมง ในอุณหภูมิที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เก็บได้นาน แปด ชั่วโมง ในอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส เก็บได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในตู้เย็นส่วนล่างที่อุณหภูมิ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เก็บได้นาน แปด วัน ในช่องแช่แข็งตู้เย็นประตูเดียว ลบสิบห้า องศาเซลเซียส เก็บได้นาน สอง สัปดาห์ ในช่องแช่แข็งตู้เย็น สอง ประตู ลบสิบแปด องศาเซลเซียส เก็บได้นาน สามถึงหก เดือน ในช่องแช่แข็ง ตู้แช่แข็ง ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส เก็บได้นาน หกถึงสิบสอง เดือน การนำน้ำนมแม่ที่แช่เย็นมาใช้ หนึ่ง นมแม่ที่เก็บในช่องธรรมดา ให้นำมาวางไว้นอกตู้เย็นหรือแช่ในน้ำอุ่น เพื่อให้หายเย็น ห้ามอุ่นในน้ำร้อนจัดหรือเข้าไมโครเวฟ เพราะภูมิต้านทานในนมแม่จะสูญเสียไป สอง นำนมเก่าในช่องแช่แข็งมาใช้ก่อน โดยนำมาวางไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาหนึ่งคืนเพื่อให้ละลายตัว สาม นมแช่แข็งที่ละลายแล้ว ไม่ควรนำกลับไปแช่แข็งอีก สี่ นมที่ละลายแล้วเมื่อลูกกินเสร็จให้ทิ้งไป ไม่เก็บมาไว้กินต่อ ค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณแม่ที่ทำงานนอกบ้านก็สามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยนมแม่ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ นมแม่เป็นอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทารก มีสารอาหารครบถ้วน ประหยัด สะอาด ปลอดภัย ไม่มีการแพ้ และมีประโยชน์ช่วยในการต้านทานโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ นมแม่ดีที่หนึ่งเลย สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google พิมพ์คำว่าการบีบเก็บน้ำนมแม่ค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆ คลิกที่นี่ คลิกสุขภาพ สวัสดีค่ะ